ดูสิคะทุกคน เขาก็ไม่ยืนรออาหารนะคะ คนที่อยู่ข้างในเขาทำปลาอยู่ ไม่รู้ปลาอะไรนะ อันนี้เขาก็รอกิน
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกๆท่านเด้อจ้า วันนี้พี่ธนัทมีโอกาสได้ไปเมืองอัลบานีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยไปเลาะๆแถวๆชายฝั่ง ปรากฏว่าไปเจอสิ่งนี้ค่ะ นกกระทุงนะคะ บ้านเราเรียกนกกระทุงเนาะ ไม้กันสั่นวันนั้นก็ด้านแบตหมดอีกนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายตานะคะ
ทุกคนดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ
ตอนแรกที่เห็นก็นึกว่าห่านนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย นกไม่กลัวคนด้วยนะคะ เขาจะไปยืนเฝ้าผู้ชายสามคน ผู้ชายสามคนที่อยู่ข้างในนั่นน่ะ เขากำลังทำปลาอยู่นะคะ และเศษเนื้อปลาต่างๆเนี่ยที่เขาไม่ต้องการนะคะ เขาก็จะโยนออกมาข้างนอกนะคะ นกพวกนี้เขาจะรอกินกันนะคะ
ไม่กลัวเลยอ่ะ โอ้ ฮัลโหล โอ้โห ไม่สนใจอ่ะ
ดู ดูเขาเดินนะคะทุกคน <laughs> ตุ๊ตะตุ๊ตะนะ เหมือนห่านเลยนะ ตัวใหญ่น่ารักเลยนะคะ แถวบ้านมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย ดูสิ ชูคอสลอนเลย <laughs> พี่ธนัทพยายามประคองนะคะ ไม่ให้กล้องสั่น เนี่ยค่ะ ดูความน่ารักของเขานะคะ <laughs> คือไม่ได้เกรงใจคนที่ทำปลาอยู่ข้างในเลยนะคะ แต่เขาคงไม่ว่าอะไรอยู่แล้วอะเนาะ พี่ธนัทก็เลยถ่ายเพลินนะคะ ดู <laughs> เฮ้ย ยกหัวพร้อมกัน อืมคือบ้านเราก็น่าจะมีนะคะ แต่ว่าพี่ธนัทนั้นนี่ไม่เคยเห็นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นนกกระสานกกระยางอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเพลินกับตรงนี้ คือดีใจอะที่ได้เห็นแบบนี้นะ ว่าเอาตรงๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอบ่อยๆก็คือนกนางนวลนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ประมาณนี้ นกนางนวลนะ คือนกกระทุงเนี่ยเขาจะกินเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเป็นอาหารนะคะ และก็ได้รับการบันทึกว่าเป็นนกที่มีอายุยืนมากที่สุดด้วยนะคะ แต่ว่านกที่พี่ธนัทเคยอ่านเจอนะคะ ที่ว่าอายุยืนมากที่สุดถึง เจ็ดสิบ ปีเลยนะคะ นั่นก็คือนกอินทรีนะคะ รองลงมาก็เป็นนกแก้วด้วยนะ ส่วนรายละเอียดที่แน่นอนนะคะ พี่ธนัทคิดว่าน่าจะต้องพึ่ง Google แล้วล่ะนะคะ พี่ธนัทก็แค่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ